สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอแผนธุรกิจร้านชาบูสมายค่ะ หนึ่ง รายละเอียดเบื้องต้นของธุรกิจ ร้านชาบูสมายจดทะเบียนนิติบุคคลประเภทห้างหุ้นส่วนจำกัด ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดชาบูสมาย ณ สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนครปฐม มีหุ้นส่วนผู้จัดการทั้งหมด สี่ คน อำนาจการกระทำการแทนคือ หุ้นส่วนผู้จัดการลงนาม สองในสี่ คน ที่ตั้ง จังหวัดนครปฐม อาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาใกล้มหาวิทยาลัย และสถานบันเทิง รองรับลูกค้า สี่สิบถึงห้าสิบ ที่นั่ง วัตถุประสงค์ธุรกิจ ร้านอาหารประเภทชาบูบุฟเฟ่ต์ ใบอนุญาต หนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหาร ออกให้โดยเทศบาลนครนครปฐม แนวคิด ต้องการเปิดร้านชาบูบุฟเฟ่ต์ราคาย่อมเยา เน้นวัตถุดิบสด น้ำจิ้มจัดจ้าน บริการอบอุ่น เวลาทำการ ศุกร์ถึงพุธ เที่ยงถึงสองทุ่ม หยุดทุกวันพฤหัสบดี ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนไม่รวมแวต สอง สถานที่และสัญญาเช่า ทำสัญญาเช่าอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหา สามชั้น ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร มีที่จอดรถส่วนกลาง ระยะเวลา สาม ปี อัตราเช่าเดือนละ สามหมื่น บาท จ่ายทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน โดยต้องจ่ายประกันความเสียหายไว้ สามหมื่น บาท และจะคืนเมื่อสิ้นสุดสัญญา ผู้เช่ามีหน้าที่ดูแลรักษาอาคารที่เช่าอยู่ในสภาพปกติดี และห้ามนำออกเช่าช่วง ผู้เช่ามีหน้าที่เสียภาษีโรงเรือน ภาษีเงินได้ และภาษีอื่นที่เกิดจากการเช่า ผู้ให้เช่าจะต้องเป็นผู้นำสัญญาไปชำระอากรแสตมป์เป็นตัวเงิน ที่สรรพากรอำเภอ จำนวน หนึ่งพันแปดสิบ บาทด้วยตนเอง สาม การจัดซื้อและซัพพลาย วัตถุดิบ เนื้อสัตว์ หมู ไก่ วัว เครื่องใน ลูกชิ้น ผักสด และเครื่องปรุงอื่นๆ จะสั่งซื้อโดยตรงจากห้างแมคโคร เนื่องจากมีบริการส่งแบบวันต่อวัน มีมาตรฐานรับรองคุณภาพ และสามารถออกใบกำกับภาษีเพื่อนำมาจัดทำบัญชีได้อย่างแม่นยำ ทำให้สะดวกเรื่องการขนส่ง และสามารถควบคุมคุณภาพ ราคา และสต็อกสินค้าได้ จัดการสต็อกวัตถุดิบโดยจ้างบริษัทมาติดตั้งเครื่อง พี โอ เอส และโปรแกรมจัดการภายใน ให้มีการอัปเดตสต็อกแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันวัตถุดิบหมดระหว่างวัน สี่ พนักงานภายในร้าน ผู้จัดการร้านคือเจ้าของกิจการสลับกันเข้ามาดูแลทุกวัน วันละหนึ่งคน พนักงานในครัว หัวหน้าหนึ่งคน ผู้ช่วยสามคน พนักงานหน้าร้าน แคชเชียร์ พนักงานต้อนรับหนึ่งคน เสิร์ฟสี่คน รวมหัวหน้า พนักงานธุรการหนึ่งคน ทำหน้าที่ประสานงาน เก็บเอกสาร ดูแลระบบ สภาพการจ้าง ทำสัญญาจ้างปีต่อปี ทำงานสัปดาห์ละ หก วัน วันละ แปด ชั่วโมง เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีโอที เบี้ยขยัน สวัสดิการ สิทธิวันหยุดและการลาตามพรบคุ้มครองแรงงาน ขึ้นทะเบียนประกันสังคม ชุดยูนิฟอร์ม อาหารกลางวัน
ห้า ระบบเอกสารและบัญชี ออกใบเสร็จอย่างย่อให้ลูกค้าทุกครั้ง เพื่อเป็นการทวนรายการและเป็นหลักฐานทางด้านบัญชี เมื่อมีการออกใบกำกับภาษี จะบันทึกข้อมูลลูกค้าในฐานระบบทันที เพื่อความรวดเร็วในครั้งต่อไป ทุกใบเสร็จหรือทุกใบกำกับ จะมีสำเนาเก็บไว้ที่ร้าน เพื่อเตรียมทำบัญชีให้แคชเชียร์รวบรวมนำส่งธุรการ เอกสารบัญชีทุกประเภท เช่น ใบกำกับซื้อขาย บิลเงินสด จะต้องรวบรวมนำส่งให้เจ้าของกิจการเป็นรายวันทุกวัน เพื่อลดปัญหาเอกสารสูญหาย เงินเดือนพนักงาน ใช้ระบบการโอนเข้าบัญชีธนาคารของพนักงานทุกคน เจ้าของกิจการทำบัญชีและปิดงบการเงินประจำปีเอง แล้วส่งงบให้ผู้สอบบัญชี หก ต้นทุนเริ่มต้นจากการประมาณการ ค่าเช่าบวกประกัน หกหมื่น บาทในเดือนแรก ค่าตกแต่งร้าน หนึ่งแสนถึงสองแสน บาท อุปกรณ์ในครัว แปดหมื่นถึงหนึ่งแสน บาท สต็อกวัตถุดิบ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท ระบบ พี โอ เอส หนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่น บาท ค่าจดทะเบียน หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท รวมทั้งหมด สามแสนถึงห้าแสน บาท เจ็ด การตลาด เปิดเพจ เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ติ๊กต็อก โปรโมทเปิดร้าน มาสี่จ่ายสาม ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วม แกร็บ ไลน์แมน ถ่ายรีวิวโดยอินฟลูเอนเซอร์ ทำคอนเทนต์ตามกระแส แปด รายได้คาดการณ์ ลูกค้าเฉลี่ยวันละ สามสิบถึงห้าสิบ คน รายได้ต่อวัน หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายได้ต่อเดือน สามแสนถึงสี่แสนห้าหมื่น บาท คืนทุนใน หกถึงสิบสอง เดือน หากควบคุมต้นทุนได้ดี ทางกลุ่มเราขอจบนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ